โยมเอ๊ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง เณรมีเรื่องจะเล่าให้โยมฟัง ในเมืองใหญ่แห่งหนึ่ง มีพ่อค้าผู้มั่งคั่ง เขามีทรัพย์สิน บ้านหลังงาม และชื่อเสียงลือไปทั่ว เขาเชื่อว่าความมั่งคั่งนี้จะอยู่กับเขาตลอดไป จนวันหนึ่ง เกิดเหตุเพลิงไหม้ใหญ่ ลามไปทั่วตลาด ในช่วงเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทุกสิ่งที่เขามีถูกเผาหมดสิ้น จากที่เคยยิ้มอย่างมั่นใจ กลายเป็นน้ำตาแห่งความสิ้นหวัง ต่อมาเขาได้มีโอกาสฟังธรรมจากพระพุทธองค์ พระองค์ตรัสว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดา เราไม่อาจเก็บสิ่งใดไว้ได้ตลอดกาล คำนี้ทำให้เขาเข้าใจว่าที่เขาทุกข์มาก ไม่ใช่เพราะเสียทรัพย์ แต่เพราะใจเขายึดติดว่ามันจะอยู่กับเขาตลอด โยมเอ๊ย ทุกสิ่งในชีวิตทั้งคนสถานะทรัพย์สิน หรือแม้แต่ร่างกายเราล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ ใจก็จะวางได้ และไม่ทุกข์เกินจำเป็น เหมือนถือดอกไม้ไว้ในมือ ถ้ารู้ว่ามันจะโรย เราก็จะชื่นชมความงามในเวลาที่มันบาน ถ้าโยมชอบฟังธรรมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะ เณรจะอยู่ข้างใจโยมทุกวันเลยนะ